สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของวงร็อกที่เป็นตำนานของไทยกัน วงโลโซครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ โลโซนี่คือแบบเป็นปรากฏการณ์เลยนะตอนนั้น
เราจะมาดูกันว่าจากจุดเริ่มต้นเนี่ย พวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง จนมาถึงอัลบั้มแรก Lo-Society ที่แบบพลิกวงการไปเลย
อืม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบันทึกประวัติวง แล้วก็เรื่องราวจากตัวอัลบั้ม Lo-Society เองเลยค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจเส้นทางการฝ่าฟันช่วงแรก ๆ แล้วก็อะไรที่ทำให้อัลบั้มนั้นมันโหดังระเบิดขนาดนั้น
ค่ะ เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยไหมคะ พี่เสกเสกสรรสุขพิมายเนี่ยเขาเริ่มเล่นดนตรีอาชีพตามผับต่างจังหวัดก่อน
ครับผม
จนไปเจอพี่ใหญ่กิติศักดิ์โคตรคำมือกลองที่นครสวรรค์ ตอนนั้นก็เล่นวงไดมอนด์ด้วยกัน
อ๋อ เจอกันที่นั่น แล้วก็มีช่วงไปลำปางตั้งวงไคลแม็กซ์กันอีก
ใช่ค่ะ แต่เหมือนความฝันมันใหญ่กว่านั้น ก็เลยตัดสินใจเข้ากรุงเทพ แล้วก็ชวนพี่รัฐ อภิรัตน์สุขจิต มือเบสรุ่นพี่ที่รู้จักกันมาด้วย
แต่กรุงเทพตอนนั้นก็ไม่ง่ายเลยเนาะ
ไม่ง่ายเลยค่ะลำบากมาก ถึงขั้นต้องแยกย้ายกันไปก่อนเลยช่วงหนึ่งหางานทำ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ พี่ใหญ่ไปได้งานที่วงโอเปร่าก่อน แล้วพอดีมือกีตาร์ที่นั่นออก พี่ใหญ่ก็เลยดึงที่เสกตามเข้าไป
อ๋อ กลับมารวมกันอีกทีที่โอเปร่า
ใช่ค่ะ แล้วช่วงนี้นี่แหละที่พี่เสกคือ เริ่มจริงจังกับการแต่งเพลงที่เก็บไว้ตั้งแต่ตอนอยู่ลำปาง พอกลางปี 38 ก็เอาละทำ demo วงตัวเองดีกว่า
มีเรื่องน่าสนใจตอนทำ demo ด้วยนี่ครับ ได้ยินว่ามือเบสคนแรกสุดเลยเนี่ย ยังไม่ใช่พี่รัฐ
อ่าใช่ค่ะ เป็นวิศวกรชาวเดนมาร์กชื่อมาร์คเดซลาเขาพักอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน เห็นซ้อมกันสองคน เลยอาสามาช่วยเล่นเบสให้เฉยเลย
โห ไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ แบบว่าเป็นสีสันมาก พอ demo เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ถึงได้ตามพี่รัฐกลับมาจริงจัง
แล้วชื่อวงโลโซนี่มาจากไหนครับ
ก็น่าจะสะท้อนความเป็นคนติดดิน เพลงตรงๆ ไม่ซับซ้อน ดนตรีหนักแน่นอะไรแบบนั้นมั้งคะ คือมันต่างจากภาพลักษณ์หรูๆ ตอนนั้นเลย
ซึ่งพอ demo เสร็จ เอาไปเสนอค่ายก็ยังไม่ง่ายอยู่ดี
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธกันเพราะเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยแหละค่ะ ยุคนั้นเขาอาจจะยังมองว่า ต้องหน้าตาดีหน่อย หรือเป็นดารามาก่อน
ดูดิบไปสำหรับยุคนั้นว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แต่แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเลยต้นปี 39
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ใช่เลยค่ะ พี่แท่งกำลังทำอัลบั้มเด็กหลังห้องพอดี แล้วก็ชวนโลโซไปเป็นวง backup ให้ทั้งชุดเลย
โอ้โห นี่เหมือนเป็นใบเบิกทางเลยนะ การได้ทำงานกับพี่แท่งนี่คือ ไม่ใช่แค่ได้งาน แต่เหมือนการยอมรับฝีมือไกล
จริงค่ะ แล้วพอจบงานพี่แท่งก็เลยแนะนำพี่เสกบอกว่าลองเอา demo ไปเสนอที่มอมิวสิกสิของพี่ป้อมอัศนีโชติกุลเพิ่งตั้งใหม่ในแกรมมี่เลย
ๆ จังหวะมาพอดีเลย
ใช่ค่ะ จังหวะดีมาก คือตอนนั้นกระแสเพลงมันเริ่มเปลี่ยนพอดี คนเริ่มเปิดใจกับเพลงร็อกที่มันจริงใจเน้นฝีมือมากขึ้น
ไม่ต้องหล่อเทพเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ประมาณนั้นค่ะ <laughs> ค่ายมอมิวสิกที่เน้นศิลปินร็อกอยู่แล้วก็เลยเห็นแวว แล้วก็เซ็นสัญญาเลย
เร็วมาก หลังจากนั้นก็เข้าห้องอัดทำอัลบั้ม Lo-Society เลย มกราคมพา 39 อัดแค่ประมาณ 20 วันเองมั้ง
เร็วสุดๆ ค่ะ แล้วเมษาปีเดียวกันก็วางแผงเลย โปรดิวเซอร์โดยคุณพิเชษเครือวันร่วมกับวงเอง แนวเพลงก็ร็อกแบบมีกลิ่นกรันช์หน่อยๆ ดิบๆ แต่แน่น แค่ 3 ชิ้นนิ่งนะ
แล้วผลคือ
ถล่มทลาย คือมันเกินคาดมาก เพลงฮิตทั้งอัลบั้มเลย ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป ไม่ต้องห่วงฉัน เราและนาย โหเยอะมากค่ะ
ไม่ตายหรอกเธอ อยากบอกว่าเสียใจ กลายเป็นเพลงชาติวัยรุ่นยุคนั้นเลยจริง
ใช่ค่ะ มันสวนกระแส alternative ที่กำลังมาแรงด้วยซ้ำ แล้วก็ทำให้ค่าย More Music แจ้งเกิดแบบสวยงามมาก
ๆ ที่สำคัญคือ เพลงทั้งหมดเนี่ย พี่เสกแต่งเองหมดเลย ทั้งเนื้อร้องทำนองเรียบเรียง
ใช่ค่ะ นี่คือประกาศศักดาเลยว่า เฮ้ย นี่ศิลปินตัวจริงนะ
ทำให้โลโซกลายเป็นวงร็อกแถวหน้าไปเลยทันที จากอัลบั้มแรกเนี่ยนะ
เป็นปรากฏการณ์เลยค่ะ จากวงที่เคยโดนปฏิเสธเรื่องหน้าตา กลายเป็นร็อกสตาร์ได้ด้วยอัลบั้มเดียว มันคือบทพิสูจน์เรื่องความมุ่งมั่น ฝีมือ แล้วก็จังหวะเวลาที่ใช่จริง
ครับ เป็นเรื่องราวที่แบบสร้างแรงบันดาลใจมากจากวงต่างจังหวัด สู่ตำนานด้วยอัลบั้ม Lo-Society นี่คือประวัติศาสตร์น่าสำคัญเลย จากเนื้อร้องทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ย โอ้โห เนื้อหามันหลากหลายมากเลยนะ
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่เรื่องรักๆใคร่ๆอกหัก
แล้วก็มีความสับสน ความฝัน มิตรภาพ
แล้วก็มีพูดถึงสังคมนิด ๆ ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ เราจะมาลองดูกันว่าแก่นคิดความรู้สึกที่อยู่ในเพลงพวกนี้เนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะ มาดูกันว่าภาษาเพลงง่ายๆ ตรงๆ ของโลโซยุคนั้นน่ะ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
เริ่มเรื่องฮิตก่อนเลย ความรักอกหัก อันนี้มีเยอะมาก
เยอะจริงค่ะ แต่ที่เด่นคือความตรงไปตรงมาของเขาเนาะ
ใช่ครับ อย่างการแอบรักนี่บอกเลย อยากจะเป็นของเธอ หรือแอบหลงรักเธอคือชัดๆเลย ไม่ต้องตีความเยอะ
แล้วพอมามุมเจ็บปวดเนี่ย อารมณ์มันก็ดิบมาก การจากลาแบบไม่ได้บอกกล่าวกันก่อนในเพลงไม่ได้บอกลา
หรือแค่เพียงหันหลังแล้วเดินจากมา
ใช่ค่ะ ใช่ มันทิ้งความรู้สึกแบบค้างคาไว้เลย ซึ่งมันเข้าถึงง่ายแต่ก็เจ็บลึกนะ
พอเจ็บปุ๊บก็มีแบบพยายามหาเหตุผล หรือบางทีก็โทษตัวเองไปเลย อาจเป็นเพราะฉันเอง
แต่ก็มีมุมตัดพ้อเหมือนกันนะคะ แบบเจ็บๆหน่อย หากเธอมีใครก็ทิ้งฉันไปได้เลย
อ๋อ ใช่ใช่หรือตอนโดนว่าไม่ดี เธอบอกว่าฉันไม่ดี มาบอกตอนนี้มันสายไป โหอันนี้ก็แรง
แรงค่ะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องการรับรู้ว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปแล้ว รู้ว่าใจของเธอเปลี่ยนแปลง
แล้วก็พยายามทำใจ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องห่วงฉันอะไรแบบนั้น มันคือการเผชิญหน้าความจริงแม้จะเจ็บ
อืม แล้วก็มีเรื่องโดนหลอกด้วยนะ หลอกให้รักให้รออยู่
ใช่ แต่ถึงจะโดนหลอกก็ยังมีท่อนที่แบบสู้กลับนิดๆ แต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
<laughs> อันนี้แหละคือความเข้มแข็งในแบบโลโซเลย
นอกจากเรื่องรักแล้วก็มีพูดถึงชีวิตความฝันด้วยนะคะ
ใช่ครับ มีท่อนที่พูดถึงความสับสน บางทีมันสับสน วุ่นวายใจเรายังไงไม่รู้ อันนี้ผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกวัยรุ่นได้ดีเลย
จริงค่ะ แล้วความสับสนนั้นมันก็มาพร้อมกับความแบบอยากลอง อยากลุย
อยากจะลอง ลองดูให้มันรู้
ใช่ใช่หรือที่เปรียบความฝันเป็นดาว อยากแค่เพียงสักวันได้ดาวดวงหนึ่งครอบครอง
และก็ความเชื่อมั่นว่า หวังว่าสักวันตัวฉันต้องยิ่งใหญ่ มันคือพลังคนหนุ่มสาวเลยนะ
แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือการหยิบเรื่องที่ค่อนข้างหนักอย่างปรัชญาชีวิตเข้ามาใส่ด้วย
ใช่ครับ ท่อนเราต้องตาย หรือชีวิตนี้ไม่แน่นอนนี่คือแบบตรงมาก
ตรงมากค่ะ แล้วการใส่เรื่องความตาย ความไม่แน่นอน เข้ามาคู่กับในวันนี้ทำความดีอย่างไร้สายเนี่ย มันเหมือนการเตือนสติท่ามกลางความฝันความวุ่นวายให้กลับมามองความจริงของชีวิต
ซึ่งไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับในเพลงป๊อปร็อกยุคนั้น
นอกจากเรื่องส่วนตัวความฝันอีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คือเพื่อนเนาะ
ใช่เลยครับ อัลบั้มนี้ให้ความสำคัญกับเพื่อนชัดเจนมาก
มีการย้ำเรื่องคำสัญญาความผูกพันที่แบบแน่นแฟ้นมากๆ
เราไม่ทอดทิ้งกัน
แล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป อันนี้คือสุดยอดเลยให้ภาพความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นจริง
แล้วก็มีมุมที่ขยับจากเรื่องใกล้ตัว ไปมองสังคมรอบข้างบ้างเหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่ประเด็นหลัก
ๆ ใช่ค่ะ มีภาพสะท้อนที่น่าสนใจ อย่างการพูดถึงสถานที่จริงสุขุมวิทลาดพร้าว
อ๋อ แล้วก็บ่นเรื่องรถติด ซอยไหนก็รถติด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่บอกว่าที่ไหน แต่มันดึงเอาสภาพปัญหาจริง ๆ ของคนกรุงเทพยุคนั้นเข้ามาเลยทำให้เพลงมันดูจริงมากขึ้น
แล้วก็มีเนื้อหาที่เหมือนเรียกร้อง ชวนให้คนช่วยกันด้วยนี่ครับ
มีค่ะ ช่วยช่วยกันได้ไหมพ่อแม่พี่น้อง หรือช่วยให้ชีวิตคนไทยวันนี้ดีขึ้นสักหน่อย
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เหมือนเป็นเสียงสะท้อนเล็กๆ ที่หวังดีต่อส่วนรวม
การใส่ประเด็นสังคมเล็กๆ แบบนี้เข้าไป มันก็ช่วยเพิ่มมิติให้อัลบั้มนะคะ ไม่ได้มีแค่เรื่องรักเรื่องตัวเองอย่างเดียว
สรุปแล้ว เนื้อเพลงจาก Lo-Society นี่พาเราไปสัมผัสหลายอารมณ์ หลายความคิดจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่รักหวานเศร้าเสียใจ สับสน
ไปจนถึงเรื่องความฝัน ความตาย มิตรภาพ แล้วก็มีภาพสังคมไทยปี 39 นิด
มันเหมือนเป็นการบันทึกภาพความรู้สึกนึกคิดที่ทั้งส่วนตัวมากๆ แล้วก็สะท้อนยุคสมัยไปพร้อมกัน
ๆ ครับผมคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อนะครับก็คือ แล้วมีมุมไหนในเพลงเหล่านี้ที่มันยังโดนหรือยังเชื่อมโยงกับความรู้สึกความคิดของคนยุคปัจจุบันได้ชัดเจนอยู่บ้าง
หรือว่าบางอย่างมันก็กลายเป็นแค่ภาพของอดีตไปแล้ว น่าคิดนะครับ